วันที่คนไทยเราจะร่วมถวายพระพร ร่วมชื่นชมพระบารมี ก็สำหรับครอบครัวทั่วๆไปกับคุณพ่อนะครับนี่น้องไบรท์
นี่
น้องไบรท์ถือให้ดูนะฮะ
เป็นทองวันพ่อค่ะ
นี่ทำเป็นแพ็กเกจสวยงามเลยนะฮะเป็นทองคำแท้
ใช่
นี่ฮะ น้องไบรท์จะเห็นนะฮะ
นี่ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ที่เว้นว่างเอาไว้ให้คุณผู้ชมเขียนอวยพรคุณพ่อ
โอ
ได้ด้วยนะคะ
้ นี่เขียนอวยพรนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถึงพ่อ ชื่ออะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็เขียนอวยพรไปค่ะอันนี้เป็นทองน้ำหนักทอง1 บาท
คุณเฟียสนะครับและน้องโอภักจีราจากห้างทองฮั่วเซ่งเฮงฝากมามอบให้ท่านผู้ชมนะฮะท่านที่สนใจก็ไปดูได้ แต่ท่านผู้ชมท่านเดียวนะครับที่จะได้รับทองชิ้นนี้เนี่ยนะฮะแสดงความเห็นตามปกติเลยนะครับแล้ววงเล็บว่ารักพ่อ วงเล็บว่ารักพ่อนะครับตั้งแต่ 7:21 น.ไปจนถึง7 โมงนะครับตั้งแต่ 7:21 น.ไปจนถึง 7:51 น.
ถึง 7:51 นะคะ
วงเล็บว่า
รักพ่อค่ะ
เริ่มเลยนะครับท่านผู้ชมครับมีท่านเดียวนะครับของขวัญวันพ่อทองคำแท้ๆ ขอบคุณคุณเฟียสกับคุณโอจากฮั่วเซ่งเฮงนะฮะและช่วงหน้ากลับมาเราจะไปเข้าการเมืองเข้มข้นแล้วครับครู่เดียวครับ